ส้มเช้งเคลียร์ชัดออกจากแก๊งสามช่าจริงไหม พูดถึงแก๊งสามช่าแน่นอนค่ะไม่มีใครไม่รู้จักที่มีทั้งโหน่งชาชาชาหม่ำจกมกเท่งเถิดเทิงและมีส้มเช้งสามช่าด้วยโดยเราจะได้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากพวกเขาอยู่บ่อยครั้งอยู่กับคนไทยมานานแต่พักหลังมานี้ก็มีข่าวลือแก๊งสามช่าแตกหรือยุบวงแต่ความจริงคือเรื่องทั้งหมดเป็นการสื่อสารผิดทำให้เข้าใจผิดแท้จริงแล้วแค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบล่าสุดทางด้านส้มเช้งได้เปิดใจตอบประเด็นที่หลายคนสงสัยว่ายังจะเห็นส้มเช้งในแก๊งสามช่าใช่ไหมงานนี้ส้มเช้งตอบว่าตอนนี้ชิงร้อยชิงล้านยังมีอยู่ก็ยังเห็นส้มอยู่แต่ถ้าหากวันใดไม่มีชิงร้อยชิงล้านแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เพราะว่าตอนนี้ก็มีความสุขกับการได้เล่นละครไปถ่าย YouTube และตอนนี้มันเป็นช่วงวัยที่อยากเที่ยวอยากใช้ชีวิตแล้วยังไงก็สามารถติดตามส้มได้ในช่อง YouTube ส้มเช้งสามช่าค่ะ